นกพิราบกูค้างอ่ะมันกระพือปีกลอยแพบแพบแพบอยู่ข้างบนเนี่ย
ส่วนผี อ่ากูเห็นอยู่
อยู่ฝั่งนู้นแน่เลยวะ
วิ่งอ๋อเห็นละ
อืม กะแล้วว่าต้องอยู่ฝั่งนู้น
ทางซ้ายของบ้าน
อืม
ปังยาปังยา
ไปนี่ โอเคไหม
ข้าปลอมตัวมา แท้จริงแล้วข้าคือราชา โพไซดอง
แห่งเมอร์คิวลิส ปูไข่ดอง
ข้าคือราชาปูไข่ดอง
อร่อยเลย
ข้าเป็นเจ้าแม่โรงงานปลากระป๋องย่า อร่อยจนฉลามต้องกิน
เนี่ย
ข้าเป็นเซลล์ขายเฟรนช์ฟรายย่า
สรุปจะเป็นอะไร
กลัวไอ้เหี้ยเอาไงดีอะเอาตรงไปนั่นเลยเหรอ
ตามมาตามมา ใช่ ไปดักคนตรงนู้นเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับลูกนก
ตัวร้าย
วันนี้เราจะไปยิงบอสกัน แล้วเราก็จะตุยเย่เราก็จะตายกลางทาง
อู้ต้องแวะเปิดหีบไหม ขอแวะกัน
ตายตายตายไม่คุ้มเลย
ขอแวะหีบก่อน สองพันเอง
ลักกี้มามาแมแมน
มันวิ่งแบบกดปุ๊บแล้วมันจะวิ่งเร็วเหรอ
ออปโตคัท ไม่รู้
มันดูวิ่งช้ากว่าคลาสสิกปะ
แมนแมนแมน อืม
ตอนแรกอะ
จุดนี้ใครจะเป็นคนรอด
เขาเขาเป็นคนรอด
สวยสวยสวย
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยมีเสียง
ได้โปรดอย่ายิงผม
เสียงบอท
เล็กเกมมันแมนเอ๊ะ อ๋อกำแพง มันมีกระจุกหนึ่งของกำแพงก็เหมือนคนมากเลย
เฮ้ยมีคน วิ่งอยู่นะ
เออ เอ้าคนละทาง
น่ะ วิ่งอยู่
เพราะทางนี้ไม่ ทางนี้ไม่ใช่คนผม
โดนนะ
วิ่งไปซ้ายไปขวาอ๋อเห็นแล้ว
น็อกแล้ว เก็บของเลยจังหวะนี้ งงว่ะกระสุนกูแรงขนาดเลยวะเหมือนมันน็อกตั้งแต่นัดแรกแล้วอะ
เมื่อ เมื่อกี้ที่เขามองมันไม่ได้อยู่ทางนี้เว้ย เขาคิดว่าคนอยู่ อีกฝั่งหนึ่ง
Marked a location.
เพราะมันมีคนมันมีวิ่งเหมือนคนด้วยอุ้ย
อ๋อ
ใช่จริงด้วย หรือบอทวะ
เธอไปดูศพกันไปดูศพตัวนู้นกัน เขายิงบอทหอคอย ศพมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันน็อกทางขึ้นเนินปะ
อืม
แล้วมันจะไม่มีเพื่อนอยู่หรอ
ก็นั่นนะดิ เจอศพปะ
แล้วคือเธอได้คิวแล้วปะหรือยังไง
ยังไม่ได้ดิ
เฮ้ยมีเสียงตีนมีเสียงตีน
ตรงไหน
หลังกำแพง มีคนยืนชี้กำแพงอยู่
กูยิงน็อกคนหนึ่งมึง มันไม่มีชุด
เล็งเฮียอะไรฮะ
เป็นไงบ้าง
น็อกน็อก
มีคนเดียวเหรอมันต้องมีคนดิคนชุบอะ มันต้องมีคนชุบด้วยดิ
อ่าอยู่ วันโนสุขังพลัง เขายิงคนน็อกคนหนึ่งเขายิงน็อกคนหนึ่ง
เฮ้ยนั่นวิ่งข้ามถนนอยู่
Watch out!
เอ้า นั่นมาคนที่เธอได้ตอนแรกนี่แต่ว่าในบ้านปะ
ใช่ สงสัย ในบ้านคืออะไร
ไม่ก็คนฉุบน่าจะอยู่แถวๆบ้านปะ
หรือคนชุบคือคนที่เธอยิงไป
เธอริมกำแพง
Watch out!
อ๋อ ไกลนู่นเหรอ
อืม
กระสุนเอ ดับเบิลยู หมดแล้ว
เอดับบุย หรือว่าช่างมันเพราะมันวิ่งเข้าไปแล้วมั้ง
พกมาแค่สามนัด เออช่างมันก็ได้
กูได้ยิงไปหนึ่งตัว เอ้าไม่มีของอะไรเลย
เขาเก็บไปแล้วมันมันมีเอ้าตัวนี้ไม่ได้ด็อกแท็กอะเธอ
ส่งไปเขาได้มั้งเดี๋ยวเขาเก็บให้
โอเคโอเค
เขายิงคือเขาไม่ได้ยิงซ้ำจนมันตายนะเว้ยเขาแค่เคาะแล้วเขาก็ปล่อยแล้วมันก็ตายเอง
อ๋อ
แล้วคนที่ยิงคนสุดท้ายอ่ะ
สงสัย
เมืองข้างหน้านี่แหละ ติดเส้นทางวะเฮีย
เออเราอะผิดเส้นทาง เออมานี่แล้วไปทางนั้นเลยก็ได้ไม่ต้องไปแล้วสครู
อ่ะ
เพราะยังไงทางนี้ก็มีข้างหน้าแค่คนเดียวอะ ไปสครูอาจจะเจออีกสี่
เอกสารก่อน
เอาเอากระสุนฟ้าเปล่าเขาแบ่งให้ เธอมันมีเสียงมีปืนข้างหน้า
ได้ได้ เขารู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ที่เดียวกันเลยวะ
ทำไมวะ
ไม่งั้นมันไม่กล้ามันไม่น่ากล้ายิงเลยอย่างนี้ ไปได้ไงขวามือ
บอทหรือเปล่าทำไมมันเป็นกองเขียว
เอ้านี่บอท
เออ
เวรกรรม คุณตี้กันวะ เธอระวังรอด้วย
เฮ้ยมันอยู่นี้เธอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยบอทยิงอยู่นั่นแหละ ไปคน
น็อก
อุ้ยนี่ไง เขายิงหลังน็อกเธอ
สวยสวย
มีคนกำลังจะออกทางข้างหน้าป่ะหรือมีคนกำลังกระโดดลงมาวะ
ไม่รู้ ซ้ำยัง
ยังทำไม่ได้
ซ้ำให้ โอ้ยยิงดิ ตายละ เฮ้ยเธอ นั่นคนป่ะน่ะ
Marked a location.
ในโกดังอ่ะ
Marked a location.
ก็อาจจะใช่ ใจเย็นพี่
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นในนี่เหรียญกล้าหาญ
มีคนข้างในอีกคนหนึ่งดีนะ
อืม เข้าไปข้างในเลยก็ได้
แป๊บนึงกำลังวิ่งไป ไม่ได้ตามด้วยว่า dog tag มีตัวไหนบ้าง
อืม
เมื่อกี้มันเหมือนอยู่ แท่นไม้ตรงเนี้ยตอนแรกที่ได้ยินเสียง
Watch out!
เนี่ยเหมือนแถวๆเนี้ยเมื่อกี้ มันเหยียบไม้
เราเพิ่งยิงไปสองคนใช่ปะเก็บ แค่ก่อนก็ได้
เฮ้ย
บอสยังอยู่ มันตัวอะไรวะ มันตัวอะไรวะน่ะ
Marked a location.
คือจริงๆแล้วมันก็ต้องยังอยู่เว้ย
หรือมันจะโดดออกไปแล้ววะ โดดหนีไปแล้ววะ มันน่าจะโดดออกไปได้นะเนี่ยดูดิ
อืม
ยิงบอสเลยแล้วกัน
แป๊บนึง ออก
บอสตายแล้วมึง
อุ้ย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 มาโดดไปข้างหลังแล้วจริงแล้ว
เออเห็นแล้วไม่เห็นอะได้ยินเสียง ไม่รู้ระยะแต่เสียงดูใกล้อะ
Five minutes later.
เฮ้ยเธอมันย้ายมาอยู่นี้แล้วนะ
Marked a location. Marked a location.
อ่าเห็นแล้ว ไอที่แล้วกันไอ้เหี้ย
อยู่ข้างนี้
Watch out!
อยากยิงนะแบบแต่ยิงไปก็ไม่โดนอ่ะรู้อ่ะ
เฮ้ยเรา
ยิงแทบไม่โดนเลยกอซ่าดีจัดเสียกระสุนม่วงเลยอุ้ยเกือบโดนมันอะ
อืม
เสียดายไม่มี เอ ดับเบิลยู
ไม่ได้พกมา
Watch out!
ไม่มีกระสุน
มันวิ่งไปขวาอ๋อเห็นแล้ว
มันอยู่ในโกดังอะไปบุกแม่งเลยเถอะมันขอกินน้ำมันมันมีที่อื่นป่าวะเธอ
นั่นดิเฮ้ยใจเย็นนี่กินน้ำเสร็จกูวิ่งแล้วกูยังไม่เสร็จ
หลังบ้านนี้เหรอทำไมเมื่อกี้มันยิงได้อยู่นั่นเธอกำแพงนั้น
Watch out!
อุ้ยบอดเหรอ
ไม่รู้ทางนี้แล้วเธอ
Head toward this point.
อ้าวไม่ใช่นี่บอทเธอ
อืมกูด้วยอ๋อ
วิ่งมาด้วยกันนะ
อืม
อยู่ฝั่งนู้นแน่เลยวะ
วิ่งอ๋อเห็นแล้ว
อืมกะแล้วว่าต้องอยู่ฝั่งนู้น
ทางซ้ายของบ้าน
อืม เฮ้ยเธอของน้องก็เธอ เธอ มันอยู่นี่มันอยู่นี่
วิ่งวนหาพ่อหาแม่มึงไอ้สัส
<laughs> โหดแถวอะ มันยิงโดนหัวเขาอะ
อืม
แล้วเหมือนเขากดกดปุ่มยิงไม่โดนอะแบบกดไม่ติดอะ มันก็เสียงอะไรเงียบมากเลยเมื่อกี้กระสุนยิงไปแค่ไม่กี่นัดเอง
อืม
เรามียาน้ำปะ
ใจเต้นดังตุ๊บตุ๊บมีอย่างละหนึ่ง
มันมีปะยาน้ำอะ
โห น้ำยี่สิบกระป๋อง
เออเอานั่นแหละ
What the fuck
ยิงบอสนี่แล้วกลับดีกว่า
อืม ใจกูเต้นแรงมากเลยตอนนี้
แต่มันเล่นเก่งอยู่นะ อ้าว
วิ่งวนอยู่นั่นอะวน
มันเล่นกระสุนเขียวเหรอเธอได้เก็บกระสุนทองมันปะ
วน อืม เก็บเก็บเก็บ
อ้าวแล้วปืนอะไรวะ งงไปหมด กระเป๋ายังโล่งโจ้งอยู่เลยเนี่ย
เขาเห็นใบไม้เป็นไอ้นี่ตลอดเลย ดอกบัวเอ้ยเห็นใบไม้เป็นกงจักรเอ้ย เห็นใบไม้เป็นเงาคน
กระเป๋าเขาโล่งมากเลยเขามีแบบแค่หนึ่งส่วนสี่อ่ะ
อืม
ตายนี้เหมือนมาเพื่อฆ่า
ของเขามีสามส่วนสี่
แล้วคือ นกพิราบกูค้างอ่ะมันกระพือปีกลอยแผลบแผลบแผลบอยู่ข้างบนเนี่ย
อ่ากูเห็นอยู่
เขาเขาก็เห็นนะ
ตอนนี้หยุดวิ่งละไอ้ยหยุดบินละ
มันค้างเลยนะ
อ๋อ อ๋อของงานของเขาก็คงไม่ค้าง
ยังไงบอส
โอ้ยกูกลัวตายจังเลยยังไงยืนอยู่โดโด คือพระเจ้าช่วยลูกด้วย
ให้ช่วยอะไรจ๊ะ
มึงไม่ใช่ลูกกูไอ้หอยหลอดอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเราฆ่าแต่เราไม่ได้อันนี้เลยดอกแท็กเอ้ยไม่ใช่เราฆ่าแต่เราไม่ได้คน เราไม่ได้ของอย่างอื่นเลย
ไม่ได้เปิดกล่องเออเหมือนคนก็ไม่ค่อยมีของ
เขามี dog tag อยู่สามอัน
เขาก็มีสามอัน
กระสุนหมดเหรอบอส
เออวะ ยิงไม่ค่อยโดนหัวเลย
เขาโดน ที่เติมเลือดมันคือทุ่งหญ้าเหรอไอ้เหี้ย
อืม
You get me now
เผื่อเวลาเก็บของเราจะได้อยู่ในกอหญ้าไง
มีแต่สีฟ้า โยนโยน ได้อะไรบ้างเฮ้ยได้กล่องกระสุนเข้าไปแล้ว เก็บให้หมดเก็บออกออกออก
อืม
ออกต้องออกแล้วจังหวะนี้ เขามีกระเป๋าสองเฮ้ย
เอ้าเธอมีบอสอีกตัวหนึ่ง
กูก็เจ็บเป็นนะเว้ย ยิงแต่ก
กูระสุนหมดเลยอะเหลือแต่ฟ้ากับม่วงแล้วเนี่ย
เอ้าแล้วทำไมมันไม่ออกมากูกดไปแล้วอะ
นั่นดิ นั่นดิทำไมอะ
เอ้า
บั๊กเหรอ เอ้ยเธอได้เก็บน้ำยี่สิบกระป๋องตัวนั้นมาปะ
เก็บเก็บ
อ๋อโอเคโอเค สรุปคือบั๊ก
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ เมื่อกี้เขากดจัดสรรมันก็หายไป โอ้อันนี้ของม่วงด้วย
แล้วเขา เขาไปดูตัวนี้กัน อืมก็ไม่มี อืมมันขึ้นไปเปิดหีบข้างบนแล้วก็ค่อยออกแล้วกัน
Five minutes later.
ไม่น่ารักเลยนะคะน้ำกระป๋อง เดี๋ยวจะเก็บออกไปหน่อยก็ได้ไม่ซีเรียส
อืมเขาว่าเกี่ยวไปก็ไม่แย่ เหมือนแมปนี้มีแค่เราแล้วอะ ในแมปนี้นั่นมีแค่เราอะ
อืม แบบนี้นั่นมีแค่เรา
เออ เฮ้ยโหดจัง แต่เย็น เฟียบเฮ้ยเท่ว่ะทำบ้าง
<laughs>